นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 ให้การรับรองนายพอล ฟานเดนริเชอร์ ประธานกลุ่มสหภาพรัฐสภาของเบลเยียม และคณะสมาชิกรัฐสภาเบลเยียม ที่เข้าเยี่ยมคารวะก่อนการเดินทางเข้าร่วมประชุมสหภาพรัฐสภา ครั้งที่ 132 ณ กรุงฮานอย สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 กล่าวว่าขณะนี้ประเทศไทยอยู่ระหว่างการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆ ซึ่งร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 17 เมษายนนี้ ซึ่งคาดว่าในเดือนสิงหาคม รัฐธรรมนูญของไทยจะแล้วเสร็จ ทั้งนี้หากขั้นตอนเป็นไปตามแผนที่วางไว้ประเทศไทยจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ในช่วงต้นปี 2559ยืนยันว่าขณะนี้ไทยได้ให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชน และมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เชื่อว่าภายหลังที่มีการปฏิรูปประเทศทุกอย่างจะดีขึ้น นายพอล ฟานเดนริเชอร์กล่าวแสดงความห่วงใยว่าการเลือกตั้งจะมีระบบการแข่งขันที่ให้พรรคการเมืองมีเสรีภาพในการหาเสียงหรือไม่ รวมทั้งกฎอัยการศึกที่ห้ามไม่ให้มีการชุมนุมเกิน 5 คนจะกระทบต่อการทำกิจกรรมการหาเสียงซึ่งรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่ 1 ชี้แจงว่าเมื่อประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะมีการยกเลิกใช้กฎอัยการศึก ส่วนการเลือกตั้งในครั้งหน้าจะมีการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งฉบับใหม่ที่กำลังมีการร่างเพื่อให้การเลือกตั้งในอนาคตมีความเป็นเสรี เป็นธรรม สุจริตและใสสะอาด ไม่ให้มีการใช้เงินเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และประชาชนจะมีอิสระทางความคิดในการเลือกผู้แทนอย่างเต็มที่ทั้งนี้รัฐสภาเบลเยียมขอรับการสนับสนุนจากไทยในการที่จะนำเสนอให้นานาประเทศร่วมกันต่อต้านการก่อการร้ายและร่วมกันปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของโลกในการประชุมสหภาพรัฐสภาอีกด้วย